สวัสดีครับคนดูวันนี้เราก็จะมาเล่นตัวนี้นะครับมันชื่ออะไรอ่ะแป๊บหนึ่งนะ
Kaine. Kaine.
คือคนดูมันชื่อเคนใช่ปะน่าใช่แหละเคนใช่ มาผมขอฟาร์มก่อนละกันตอนนี้ผมเล่นเป็นฟาร์มอุ๊ยมีตัวมาด้วย มาดิแล้วเพื่อนผมมาแล้วไงจังหวะนี้มา ไม่น่ารอดนะไม่เจ้าทาจิเว้ย ใช่หรอวะมาดิตายแค่นั้นแหละโดน first blood ไปดิวายสมน้ำหน้าดิ มาเวทใครไม่เวทมาเวทผมไง ผมขอฟาร์มก่อนละกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ขอฟาร์มก่อนนะครับมาครับคนดูผมฟาร์มเสร็จละนี่ไงมีตัวด้วยอุ๊ยเจ็บนะน่าเจ็บนะน่าต้องโดนผมแล้วแหละต้องโดนผมแล้วแหละมา แต่ผมใส่เลยไงจังหวะนี้มา อุ๊ยเพื่อนผมเอาละนี่ไงแล้วผมใส่แล้วผมใส่ตีตีตีแล้วก็ตีนี่ไงไม่ได้สัก kill เลย แล้วผมไม่ได้สัก kill เลยไงคนดู อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ขอฟาร์มต่อแล้วกัน อะไรวะผมควรได้เมื่อกี้ผมควรได้ตัวแต่ผมไม่ได้สักตัวเลยไงผมช่วยไปสี่อ่ะ ขึ้นมังกรเลยครับจังหวะนี้มาตีเร็วอยู่นะตีแรงจัดอะ โกงมากอะตัวเนี้ย มันชื่อเคนใช่ปะเออใช่ นี่ไงกดผนิตไปครับ กลางมีนะครับนี่ไงแล้วผมช้อนเอ้ย ไม่โดนยกไม่โดนว่ะ มาครับมาครับนี่ไงบนโดนด้วยแล้วผมไปแล้วไงจังหวะนี้ไหวหรือเปล่าอุ้ยไม่ไหวว่ะ มาแล้วผมดักจังหวะนี้น่าจะไม่รอดอ่ะนี่ไง ผมแล้วผมใส่ไงนี่ไงว้ายสมน้ำหน้า สมน้ำหน้าไหมล่ะกระจอกมากนะครับมึงเอ้ยขอโทษ มาครับมันดูอุ้ย ไหวปะหน้าไหวปะหน้า ไหวแหละไหวแหละอุ้ยแย่ตึงจัดตึงจัดแล้วแบ็คผมตึงด้วยไงเกมหน้า มาครับตีฟ้าต่อเลยครับ ได้มา2ตัวนะเมื่อกี้ ตัวอะไรวะแคลรี่นี่ไงได้มา3ตัวสวยครับน้องแบ็คโหดจังวะ โหดนะเกมหน้าแบ็คอะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ซูเปอร์แมนใช่ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน แบ็คบ้าอะไรล่ะแบ็คก็ผมนี่ไง แบ็คแมนอะ มาครับคนดูฟาร์มต่อเลยครับ จะได้มีตังค์เยอะๆอะไรเงี้ยมา มีนะครับตัวล่างมีนะ โผล่แล้วนะโผล่แล้วนะแล้วผมเอาอะไรไงจังหวะนี้ แล้วผมใส่ นี่ไงแล้วผมใส่ไง วงแตกหมดอะอุ๊ยปัด โดนตัดออกว่ะนี่ไงไม่รอดครับไม่รอดครับจังหวะนี้นี่ไง ก็บอกแล้วไงครับไม่รอดครับ มาครับกลางมีนะ จะเอาดีหรือเปล่าวะ มาครับคนดูเคลียร์กลางเลยครับจังหวะนี้อุ้ยมีตัวด้วยมันชื่ออะไรเพราะผมจำชื่อมันไม่ได้นี่ไงแล้วผมใส่ตายแค่นั้นแหละก็จะออกมากอุ้ยขอโทษ ขอโทษได้ไหมมา แล้วลุกมันเอาแบ็กแมนแล้วไงเอ้ยไม่ใช่แบ็กแมนดิซูเปอร์แมนอะไรครับเนี่ย ฟิล์มมึนอะไรครับเนี่ย
Super creep
มาครับมีนะมีนะแล้วผมใส่เลยไงจังหวะนี้แล้วผมใส่ไงนี่ไงยกสวยจัดคิกซี่ยกสวยจัดจังหวะนี้ไม่น่ารอดอ่ะ
ป้อมเลน
มาตัวต่อไปกันเลยปะ จะเอาหรือเปล่าจะเอาหรือเปล่าเอ้ยขออีกตีก่อนได้ไหม มาครับฟาร์มต่อเลยครับจังหวะนี้ น่าจะไม่มีอะไรละ มาครับเดินกลางเลยครับกลางสองนะเกมเนี้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ล่างก็สองกลางก็สองนี่ไงเช็คไว้นี่ไงตายผมบอกเลยตายอย่างเงี้ย
ป้อมเลนกลางของเรา
ผมโดนยกว่ะมาไม่รอดครับจังหวะนี้นี่ไงก็บอกแล้วไม่รอดนี่ไงหมุน ไม่รอดครับไม่รอดครับน่าจะหมดนะนี่ไงเก็บไป3ครับผมแค่นั้นแหละ ก็จะขอโทษมา เดินต่อเลยครับคุณดู ชิวจัดชิวจัดเกมเนี่ยผมจัดไป6คิวแล้วอ่ะแค่4นาทีเอง มา ฟาร์มต่อครับคนดูฟาร์มต่อ อยู่ไหนกันหมดครับนี่ออกมาก่อนได้ไหมมีประเด็นไงหรือเปล่ามา ต่อเลยครับคนดูมา มาครับน้องวิกลางมีด้วยแล้วบนไงแล้วผมไปบนไงจังหวะนี้ไม่น่ารอดนะยืนอยู่คนเดียวอ่ะ มาดิมาดิแล้วผมเบาเฮ้ย skill ว่าวเฮ้ยแรงจังวะเฮ้ยใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับนี่ไงตายไปดิ ว้ายสมน้ำหน้า นะครับเดินเกมต่อเลยครับเอา dark เลยนะจังหวะนี้ มีตัวอยู่นะมีตัวอยู่นะนี่ไงแล้วผมใส่เลยไงจังหวะนี้ผมไม่กลัวอะไรแล้วนี่ไงปลานี่ไงได้กี่ kill ปะเนี่ย นี่ไง ได้มา1 kill นะครับคนดู Legendary มาครับตี dark ต่อเลยครับ ผมว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่โกงมากเลยนะ ถ้าเอาเป็น roam มันก็โหดอะ off มันก็โหดอะ ฟาร์มยิ่งโหดอะโอ้โห แหกทุกกฎแล้วเนี่ย โคตรโกงอะ แต่ผมไม่ชอบเล่นนะตัวเนี้ย ไม่รู้อะมันเป็นอะไรไม่รู้อะ ก็ อะไรวะจะพูดอะไรต่อวะ มาครับเดินเกมต่อเลยครับ ฟาร์มต่อเอ้ยฟาร์มต่อดิ มาครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปRV คลิปสุดท้ายแล้วเพราะว่า ผมหมดคอนเทนต์ที่จะทำแล้วผมไม่รู้ว่าผมจะทำคอนเทนต์อะไรดีก็ผมว่าจะไป Free Fire อ่ะ ทุกคนอยากดูไหม เดี๋ยวผมพาไปเล่น แบบตึงๆอะไรเงี้ยมา โฟกัสเกมต่อแล้วกันนะมีตัวหลุดมานั่นน่ะมีตัวหลุดมานั่นน่ะ นี่ไงไม่รอดครับน้อง ไม่รอดอยู่แล้วแบบเนี้ย มีอีกหรือเปล่า กลางสามเลยนะ กลางสามเลยนะน่ะกลางสามเลยนะน่ะแล้วผมเอาไงจังหวะเนี้ยเฮ้ยไม่เอาดีกว่าอุ้ย
กลางของเราถูกโจมตี
สกิดผมโดนสกิดไงแล้วผมโดนสกิดไง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับคนดู ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูพอละ เพราะว่าช่วงนี้ยอดวิวมันไม่ขึ้นเลยอะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเรือผมแล้วผมโดนช้อนไง เฮ้ยผมโดนดักช่วยด้วยช่วยผมด้วยผมโดนดักนี่ไง แล้วผมตายไงโอ้โหโดนดักมัวแต่คุยไง นี่ไงแล้วเพื่อนผมเอาจัดเลยไง ไม่น่ารอดครับจังหวะนี้ก็บอกแล้วไง ก็เพื่อนผมตึงไงครับน้องรอให้ผม คิวบ้างรอให้ผมคิวบ้างมา แล้วผมเอาเลยไงนะขอแค่คลิปก่อนแล้วกันนะ แล้วผมวิ่งใส่เลยนะ ขอฟาร์มฟาร์มดีกว่าวะ ทำไมคลิปมันเกิดเร็วจังวะเนี่ย จะล่าก็ไม่ได้ล่าเนี่ยเกิดเร็วจัดเลยอะ มาครับตีคลิปเอ้ยไม่ใช่คลิปดิคลิปป้าใช่บัฟแดงเว้ยไม่ใช่
ถอย
ใช่ มา กลางเหรียญนิดเดียวแล้วนะ เฮ้ยแล้วเจอไงแล้วเจอทาจิไงเจ้าหนูทาจินี่ไงหลุดมาคนเดียวก็ไม่น่ารอดนะ จังหวะเนี่ย ก็บอกแล้วไงนี่ไงนี่ไงตีตีตีไม่รอดก็บอกแล้วไงครับไม่รอดแล้วผมก็ไม่ได้คิวไง
ได้เลย
ผมช่วยไป10แล้วเนี่ย
ฉันจะไปเลน
ไงอะ
Dark Slayer
ตีมังกรก่อนแล้วกันนะครับ ไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดินต่อครับ โถทำไมผมแบบไม่ได้คิวเลยวะ ได้แค่ช่วยอะ10ตัวแล้วเนี่ย เบื่อมาก มาครับตีบัฟฟ้าต่อเลยครับ ตีไปครับตีไปนี่ครับได้โอมิอาร์มแล้วนะ ผมน่าจะไหวชิวเลย เพราะผมได้โอมิอาร์มแล้ว กลาง2ครับล่าง2เอ้ยไม่ใช่ใช่ล่าง 2มา
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ตีคลิปบนก่อนนะครับ ไปครับผม เดินเกมต่อนะครับ เฮ้ยเพื่อนมีประเด็นแล้วนะเพื่อนมีประเด็นสวยจัดคิกซี่สวยจัดลูกหลัก GM ก็งี้แหละครับ คิกซี่มันไหวทุกสถานการณ์เลยนะ ไม่โหดจัดเลยอะ มาครับนี่ไงไม่มีก็คิดว่าคนมีไงมา แล้วผมใส่เลยไงจังหวะนี้ แล้วผมไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดนี่ไงแล้วผมใส่นี่มันแรงมากเลยนะเคนอะ แบบว่าที่แรงเกินอะมันแรงเกินไปหรือเปล่าวะ แรงโพดอะแบบว่ามันก็แบ็คแมนอะแบ็คแมนมันก็โหดอยู่แล้วอะมันเป็นตัวที่แบบโอ้โหยากจัดแล้วผมตายไงช็อตนี้ ก่อนละกันขอฟาร์มก่อนละกันนะมา แล้วผมพร้อมใส่แล้วไงจังหวะนี้
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
กลาง 1นะครับแล้วก็ 2นะครับโอ้เยอะจังวะผมโดนช้อนไงจังหวะนี้รอดปะเนี่ยมาแล้วผมวิ่งใส่เลยไงครับพ่อหนุ่มมานี่ดิ
ได้เลย
มานี่ดินี่ไงเจ็บไหมเจ็บไหมล่ะมาดิมาดิแล้วเพื่อนผมตายไงดีครับพ่อหนุ่มไหวหรือเปล่าโอ้โหมาเป็นกองทัพเลยผมไม่น่าไหวแล้วผมก็จะตายแล้วบ๊ายบาย เกิดแล้วรอก่อนได้ไหมฮัลโหลใจเย็นดีน้องใจเย็นโอ้โห4ตัวเลย มา แล้วผมเกิดแล้วไงจังหวะนี้มา ใครจะไหวกับผมวะมาดิแล้วผมเอาหมดเลยไงมานี่ครับน้องมารับกรรมเลยมาตัวเองก่อนเลยนี่ไงก่อนเลยนี่ไงตีตี ตายแค่นั้นแหละมานี่ดิอยู่ไหนกันวะ แล้วผมเอาหมดเลยไงนี่ไง นี่ไงแล้วผมใส่นี่ไงแล้วผมตีนี่ไง หมดแล้วครับน้องแค่นั้นแหละว้ายสมน้ำหน้าห้าวไงห้าวดันป้อมพี่ไง และ carry ผมไปแล้วไงจังหวะนี้ก็ไม่น่ารอดนะครับ บ๊ายบายเลยช็อตนี้บ๊ายบาย บาย ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคุณดูก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย ก็เกมนี้ก็ชนะไปนะครับก็ได้ MVP ด้วยใช่เปล่า มานี่ไง MVP จริงๆด้วยมาดิ ก็ ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับก็ บ๊ายบายนะครับสกอร์ก็จะประมาณนี้เลยครับก็บ๊ายบาย